เมื่อไปถึงอีหยังมันคือลูก ปลาแบบนี้มึงจือบ่ มาใหม่พี่น้องมาใหม่ โดนอะไรอ่ะ ทุกคนครับมันหลุดครับขอโทษนะครับ พี่น้องมันหลุดพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูสาขามุกดาหารนะ กี่หายครับบอกโนดเอ้ย พนักงานกระเถาครับเงินมันออกมาแล้วยังเหลืออยู่ นี่สาขามุกดาหารนะทุกคนนะ สาขาแรกของฉันนะ อันนี้สาขาแรกนะครับ สาขาแรกทุกคนมันหลุดขอโทษด้วยครับมันหลุดเมื่อกี้ พี่น้องสาขาแรกของข่อยด้วยเนี่ย ดูสาขาแรกนะ พวนโอ้ย งามอยู่เด้อ คุณ เฮ้ยไม่ดีจังเลย มุกดาหารสาขาแรกอ้วนเนี่ยมันนี่ อันนี้อยู่ในห้องชิปเมนต์นะครับแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อก ของชิปเมนต์ของยังพี่น้อง อันนี้คือสาขาแรกของ บอสโนตบอสด่างนะทุกคนนะ สาขาแรกเลยพี่น้องมาอยู่มุกดาหารแบบเป็นสิบสิบปีไม่ได้มามุกดาหาร6 ปีแล้วไม่ได้มาที่นี่เลย6 ปีทุกคน เงินจากของเงินยังมากินหลายมันสิยึง ดูพนักงานพี่น้องพนักงานดีใจหลายว่าบอลโนสิมาก็เลยให้เงินไปกินข้าว 2,000 หักออกจากค่าเสื้อนี่ ตอนพนักงานยังเหลืออยู่เปลี่ยนแค่คนเดียวเอง อีก3 คนออกไปแล้วว่าไม่มองไปกลับมาคือเก่านะ มึงอย่ามาตอแหลมาก อีเจนมึงอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วเจน
10 ปีแล้วค่ะคุณโน้ต
เดี๋ยวใครที่อยู่มุกดาหารมา ทำจากเบื้องสมัยหมอวินเล่าอ่อนหนาเก่าพี่น้อง หมอกรวินสมัยหน้าเก่านะเบื้อง หมอกรวินหนาเก่า อันนี้ไม่แห้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นป้าสู่ ฝากสาขามุกดาหารด้วยนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องใครที่อยู่ บ้านเพื่อนบ้านนะประเทศ สวนเขต สวนเขตด้วยพี่น้องอยู่ใกล้ๆกับมุกดาหารนะครับเชิญได้เลยนะครับกรวินสาขามุกดาหารตั้งอยู่ตรงข้ามธกสเลยอันนี้เขาเรียกว่าแยกอะไร สี่แยกธกสพี่น้อง ป้ายง่ายๆสีสมๆแล้วก็ไปเบิ้งให้เบิ้งป้ายก่อน ข่อยบ่ได้มานี่ตะกี้ข่อยนอนอยู่ข้างเทิงนี่แต่ก่อนผมนอนอยู่ข้างบนนะป้าก็คือมาเบิ้งหลายแท้ มีทั้งหมดกรวินมีทั้งหมดกี่สาขานะ33 34กับกรวินพัช เดี๋ยวจะให้ไปดูพี่น้องนี่เด้ออยู่แยกนี่เด้อเบิ้ง นี่นะธกสนะธกสติดกับปตทนี่พี่น้อง ข่อยเป็นหนีก้อนแรกพี่น้องนี่กรวินเด้อสีสมๆเด้อป้ายสีช่วมๆนะ นี่สี่แยกเลยตรงข้ามธกสเลยนะทุกคนนะ ตรงข้ามธกสเลยวันนี้มางานบวชคุณเจมส์ยอดไผ่นะ ก็เลยแวะมาที่สาขา มุกดาหารเพราะว่าคิดถึงพนักงานพี่น้อง ผมพูดจริงๆนะข่อยคิดถึงพนักงานข่อยเพราะว่าข่อยอันนี้เป็นพนักงานรุ่นแรกเลยนะรุ่นแบบ ว่า จอฝาโล่งออกมาต่อสู่พี่น้อง โอ้ยยังอยู่ยังเถ่าเนาะสู่เนาะ อีเจนมึงหอด10 ปีแล้วจีเจน อันนี้แม่ไม่ใหญ่ครับ แม่ผู้จัดการเธอแม่ไม่ใหญ่ครับเนี่ยเถอะ ใครที่ตามตัวอยู่มาได้นะ พี่น้อง ฉันไม่มาสาขานี้6 ปีแล้ว6 ปีแล้วมีบ้านด้วยอยากพาไปดูบ้านมากเลยมีใครทำความสะอาดบ้านคุณโน้ตไหมนี่ บ่มีตายกู ซื้อไว้บ้านยุซื้อไว้10 ล้านไม่เคยเข้าไปจักเทื่อ ใครอยู่มุกดาหารอยากได้บ้านสวยมากวัสดุดีปูไม้ปาเก้ ทั้งหลัง เดี๋ยวพาไปดูมาซื้อผมเลยผมยอมขายขาดทุน ผมซื้อมา10 ล้านผมจะขาย8 ล้าน 5 8 ล้าน ขายขาดทุนไปเลย ทุกคนครับอยู่ที่มุกดาหารนะแชร์ให้หน่อยนะ ใส่บทมาหากินในพี่น้องข่อยเลือดตน พลังงานข่อย เงียบมันเงาบทมุกดาหารเนี่ย ฉันต้องมาที่นี่บ่อยๆแล้วไหมเธอ สวัสดีครับสวัสดีครับมีรักษาฝ้าไหมครับฝ้ากระผมบอกเลยอย่าไปหาใส่เลเซอร์ฉีดเอา ฉีดนี่แป๊บเดียวเห็นผลเลย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายนะ ฝ้ากระเป็นแล้วไม่หายแต่ทำให้มันจางลงได้เป็นแล้วเป็นตลอดชีวิตนะฝ้านะฝ้ากระนะ โอ้ยอีขวัญที่รักพนะ ลอยกูได้ก็อีนี่ พี่น้องข่อยบ่ได้มามุกดาหารบอกดวงข่อยเหลือตัวพลังงานข่อย ต่อไปฉันสัญญาว่าฉันจะมามุกดาหาร ฉันสัญญาว่าฉันจะมามุกดาหาร
ทุก6 ปี
ทุกคน เจ้าเกี่ยวเคยกินมาเนี่ย แมงมันพี่น้อง อยู่ตลาดเราไปซื้อตลาดที่ไหนนะ พรเพชร ตลาดพรเพชรคือขายของป่า
อยู่ไก่บ่ค่ะ
ป้าพี่น้องผมแบบว่า
อ๋อ
ข่อยนั่งเรือหางเงาไปแจกใบปลิวจะดาวเรื่องตะกี้ กูอยากบอกเลย
ถ่ายรูปตรงตลาด ราตรีอ่ะใช่ตอนนี้ตลาดราตรี
ร้านอยู่สี่แยกธกสนะครับ กรวินคลินิกตั้งอยู่ที่สี่แยกธกสนะครับทุกคนสาขาแรกนะครับผม ฝ้ากระต้องมาฉีดครับ ฉีดเมโสฉีดดูมันจะจางเอง ทำใจเลยกับกินยาน้ำ บอได้พอตัวสั่น ผมว่าสิเขาไปร้านครับ พ่อคือเก่านั่นหล่ะไปเลยแลนดี้อีสานเนี่ย สุดไปงานบวชเจมกับสิบกลับไปร้านคือเก่านั่นล่ะ ฉีดฝ้าตลอดไม่กล้าเลเซอร์แมนให้ฉีดโดยไปหาเลเซอร์มัน เมลาโทนินเม็ดสีเขาเห็นงานหนัก ความผิดปกติของเม็ดสีนะครับผม สาขามุกดาหารนี่เป็นสาขาที่แบบว่า แล้วกี่เซาเขาอยู่พี่น้อง เป็นสาขาแรกกับหมอกวินที่มาเปิด พอตอนนั้นย่านแบรนด์ ย่านวุฒิศักดิ์ย่านมีที่ว่าเราเป็นจังหวัดที่ไม่มีแบรนด์ก็เลยกล้า อู้สมัยตะกี้ ขอโปรริ้วรอยหน่อยไปนะ ไปรถปอไปฉีดตัวแพงดอกบอกว่าเอฟซีบอลโนนเนี่ยซ้ำฉีดฟรี แมงมันพี่น้อง ให้เต็มท้องข่อยมากมาข่อยบ่เคยกินเดียวข่อยได้หัวตะเคยกินสองเทียวติดใจเลย มันออกปีละครั้งใช่ไหมเจม
อะไรนะคะ ปีละครั้ง ปีละครั้ง
อืม ที่เขาถึงกัด
โทรให้กำลังใจบอลบิงแล้ว น้องโทรมาแล้วครับโทรหาน้องเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ผมไม่อยากพูดอะไรมาก ผมพูดได้คำเดียว เหมือนแม่นิกกี้พูดนั่นแหละ ขอยืมคำพูดแม่นิกกี้แล้วกันเนาะ การจะเอาชนะกันน่ะ ให้เอาชนะที่ผลงาน บอกแค่นี้แหละ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ ผมนับถือศาสนาพุทธ ผมว่าบาปบุญคุณโทษมีจริง ผมว่าบาปบุญคุณผมคุยกับน้องผมเรียบร้อยแล้ว ดีกันกับคุณหมอเนเนอร์บอด คุณหมอเป็นอย่าง
นะ
หมอกวินเป็นอะไร
มันไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหรอ
ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
เรา
หมอกวินเป็นอย่างพี่น้อง
เราเศร้า
แล้วต่อเห็นอย่าง หมอกวินเป็นอะไรทุกคน
บ่ฮู้โตติเนี่ย
บอบ่มูโตเป็นอย่างเกิดยังเกิดเนี่ย
อืม happy อยู่เดะล่ะเนาะ
เป็นอย่างเกิดยังขึ้นบ้านี่ หมอกวินเป็นอะไรเดี๋ยว เยี่ยกับเด้อจ้าหมอคิดถึงเท่าแล้ว <laughs> แล้วบ่กินถึงข่อยดอก แล้วบ่ถามมาข่อยจะเกลือ ผมเป็นคนพุทธผมเชื่อว่าบาปกรรมมีจริง ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องใครนะ วันนี้คุณหมอดราม่าหมดมือดราม่าอะไรขวัญดราม่าอะไรกันคือนอนน้ำกันอยู่ คือนอนเตียงเดียวกันอยู่ หมอคือผลน้อยๆจ้าพะนะ สถานะเราคลุมเครือกับผู้ใดหรือเปล่า คลุมเครือไข่เตี๋ย สถานะคลุมเครือเหรอ คลุมเครือกับใครหรือเปล่า บอกเรื่องคลินิกมุกดาหารก่อนคลินิกมุกดาหารเนี่ยตั้งอยู่ซีอยากทกส ให้มาอุดหนุนมา support กันแน่ บัญญามันลอยข่อยไล่ดาคนน่ะคือรอดีแท้ คุณหมอแล้วอกหักจากอะไร แต่สิเมียนอยู่ตัว กีโต้อยู่มุกดาหารนั่นนี่ เราไม่ได้ดราม่าเรื่องผมหรอกมั้งเราดราม่าเรื่องคนอื่นตี เราไม่ได้มาใส่ใจผมปานนั้นหรอกพี่น้อง กรุณาช่วยเหลือหน่อยค่ะคืออย่างน้อยแบบนี้ ซอยนี่แหละซอยบอสบิ๊กแบบนี้คือสัว อีขวัญ งานบวชเจมยอดไพเนี่ยกูลงตารางไปแล้วกูต้องมาบอ แยกแยกกันไม่เติบโตแล้วเจ้ากับมามุกดาหารแหม่พะนะ โอ้ย บ่ให้มากันแยกแยกคือกันนั่นล่ะ
เพิ่นหยอกกันซื้อดอก
อีสานนครศรีปิดวงวันที่14 มิถุนายนนะครับ
บัตรราคา
น้ำบ่หมด มีแล้วก็บอกเรื่องหมอกรวินแล้วเป็นอย่างหมอกรวิน เราบอกว่าบอกคุยกับบอลโน10 มือแล้ว เอาแล้วคือเบาๆขนาดแล้วเป็นใบเจ๊ ก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องคุยกันไหม ปกติแล้วก็บอกคุยกับข่อย แล้วก็ถามข่อยแค่ว่า ภูผาเป็นไงบ้างมาสู่เป็นไงบ้างซ้ำนี่ ก็เบิร์ก็ถามข่อยเรื่องอื่นเลย ก็ถามข่อยซ้ำนี่ แล้วถามข่อยแค่ว่า วันนี้ภูผาเป็นไงบ้างมาสู่เป็นไงบ้างแค่นี้จริงๆ เขามีหลัก ก็เลยไม่รู้จะคุยอย่างกันเนาะสูง ก็ตอบว่าโอเคบ่าวก็ดี มาสมุทรก็โอเคนะ ไม่ไปถามอย่างต่อแม่ แต่เราอยากถามซ้ำนี่นะ แยกๆมันเติบโตกับแยกๆดิล่ะ อะไรที่เป็นความสุขของนางให้นางทำไปเลยค่ะ บาปกรรมขึ้นนั่งขับเสียบอยประนั่งหลอด น่าชื่นอกตม บัดย่ำอ่อนกันหนันหน้าปะนะ มันมีคอนเทนต์จ้ะ เอ้ยเป็นนี่ท่านมาบอกน้ำบอด กระจอบดาวแต่แล้วเนาะ หน้ากล้องกับหลังกล้องอะผมไม่ด่าหรอก เห็นผมเป็นคนแบบนี้นะ อะไรที่ซีเรียสนะผมไม่เคยด่านะ ไม่เคยด่าแบบว่าให้นี่นะ เลขาแมทธิวไม่ได้มาด้วยครับ ไข่บะมี่หม่องล้วนไฟคือศูนย์แท้ คือบิ๊กวันเหรอ แม่นิกกี้พูดทุกอย่างแล้ว สิ่งที่แม่นิกกี้พูดน่ะพูดแทนผมไปหมดแล้ว ยายทองกรไม่ได้ไปยายทองกรไปโรงพยาบาล ทุกวันนี้ผมก็ เครียดเรื่องแม่ผมอยู่แล้วทุกคน จะพูดได้เป็นยังไงล่ะ มุฟออนเป็นวงกว้าง อะไรขวัญ บิ๊กต้อง เป็นบทเรียนของน้องพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดได้เนาะ อำนาจรักเขาก็อยู่น้ำแม่เขา คือฮอดลูกก็คือฮอดอยู่นั่นล่ะ คุณยายทองกร มาตรวจโรงพยาบาลวันนี้ นายอุ้ม เดี๋ยวว่าอุ้มที่หลังดอก ตอนก็โทรหาอันพี่เลี้ยงผู้ผากันมาแย่ต้องกำยังไงพี่น้อง ทุกคน แมนพี่น้อง ทุกคนก็ต้องเจอนั่นแหละเจอพ่อแม่ป่วยไม่สบายแต่ว่าแย่ต้องก่อนเราดื้อพี่น้อง เพราะเราดื้อแล้วมันก็บ่ไหวแม้ร่างกายมันบ่ไหว มันรักษาได้อยู่ แต่ว่าคุณยายแกแบบดื้อนิดนึง แกไม่กินข้าวไม่กินอะไรอย่างเงี้ยไม่กินยาไม่กินข้าว อ้วม
นะ ฮัลโหล
ได้ยินไหม
อะไรนะคะ ได้ยินแล้ว
ไอ้ ยายทองกรไปตรวจมายัง
ตรวจมาแล้วค่ะ อาการดีหมดเลย
ป้าดพี่น้อง
อาการยังก็ดีหมด
ยายทองกรอาการดีเพราะว่ากินยากับกินเป็นเบาหวานมาไว้กินเบาหวานแล้วเหมือนเรากินบักมีกินทุเรียน นั่น ทิติวุฒิมาแล้วน้องชายข่อย
สิกินทุเรียนหมดในหนึ่งแล้ว
แล้วกินโรดโอเคสมิดอ่ะ นั่นแหละ พูดถึงน้องชายค่อยเนาะ นี่เห็นบ่นี่เฝ้าดักข้อไปเลยอย่าจมพะนะ บ่จมกันได้แต่อยากบอกว่าบาปกรรมมีจริงเลยพี่น้อง ข่อยเป็นคนพุทธ ผมเชื่อว่าบาปกรรมมีจริงผมไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรผมรู้สึกว่าบาปกรรมมีจริง ข่อยบอกถ้ามีล่ะ ข่อยรู้เรื่องหลายเรื่องบางที่ข่อยก็เหลือตน เราอยู่ ผู้ใหญ่บ้าน ข่อยหูหลายข่อยก็หูจัก ก็สิกำลังใจน้องของไหนเนาะ ตามมันแหละพี่น้อง แต่พูดเรื่องหมอกรวินก่อนทำไมทุกคนเม้นถึงหมอกรวินเยอะจังเลย ตอนนี้อยู่ที่กรวินมุกดาหารนะทุกคนนะ เราจะไปงานบวชเจมยอดไผ่นะตอนเย็นนะ ใช่สงสารบิ๊กแมนพี่น้อง หมอกรวินแล้วดราม่าเตี่ย บ่น้ำกันซิมมือเตี่ย โอ้ปากปีพะนะ แล้วไปอุบลแล้วก็บ่โทรหาข่อยจักเทื่อได้ล่ะ เราเห็นคอนเทนต์หรือเปล่าหมอกรวินน่ะนะ แกทำคอนเทนต์หรือเปล่า แล้วไม่ได้ใส่ใจผมขนาดนั้นเด้อ กำลังใจเด้อบอสบิ๊กเอ้ยเอฟซีบอก ก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะพี่น้องเนาะ วันเกิดพ่อ พ่อก็อยากให้ลูกมา ปีละเทีย แต่ว่าอยากให้ลูกขาดเรียนก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกเนาะ อุ้ยปากเป็นปันดง เข้าใจเด้ไม่อยากให้ลูกมาก็เข้าใจอยู่นะไม่อยากให้ลูกขาดเรียนเพราะการเรียนเป็นสิ่งสำคัญ แมงอร่อยมาก ฮ่า เฮ็ดจังใจแดงสลัดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยู่ที่กรวินสาขามุกดาหารนะทุกคนนะไม่ได้มาที่นี่6 ปีแล้วเป็นสาขาแรกที่บอสเปิดมา10 กว่าปีนะคิดถึงพนักงานมาก เนาะ ปากเป็นบันดงพี่น้อง ผมไม่มีความคิดเห็นอะไรนะเพราะว่ายาย แม่นิกกี้ แล้วบอกแท่นหมดแล้ว บอกแสดงว่าเป็นอย่างเลย เกินไปปวดบางเทีก็เลย บางครั้งก็เกินไปเยอะ เกินไปน้ำเกินไปหลาย ลดทิฏฐิลง ลดทิฏฐิลงลดอยากเอาชนะลง เด็กๆก็จะมีความสุข อย่าเอาอยากชนะหลาย คนที่รักลูกต้องเข้าใจลูกนะ การสอนลูกอะรู้ว่ามันมีวิธีที่แบบเยอะแยะมากมายพี่น้อง การสอนลูกดู ทุกคนมีการสอนลูกที่ไม่เหมือนกัน แต่การรักลูก การรัก การใส่ใจอ่ะ เราต้องรู้นะว่าลูกเราอ่ะอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขแบบไหนยังไง บางครั้ง นานๆทีก็ให้ลูกเขามีความสุขบ้าง บางครั้งก็เกินไป เกินไป ผมบอกเลยว่าเกินไป ปีละเทียนึง มันเป็นการแบบ ทุกครั้งที่ หลานมา เขามีความสุขมากเลยนะ พูดจริงๆนะ ลดทิฐิลงบ้างวางบ้าง คิดถึงลูกเป็นหลักบ้าง ตอนภูผาเป็นเด็กเข้าโรงเรียน ฉันอยากพาลูกฉันไปเที่ยวต่างประเทศฉันก็พาขาดไปเลย ลูกฉันอยากไปเที่ยวต่างประเทศฉันก็ไปเลย ก็ไม่เห็นว่ามีปัญหาอย่างนี้ล่ะ ถ้ายังอยู่ประถมอยู่อนุบาลอยู่อะไรอย่างเงี้ย การขาดเรียนเรื่องเขาไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ ฝากไว้ให้คิดเนาะแต่ไม่รู้จะคิดหรือเปล่าอีกเรื่องนึง อยากเอาชนะก็รู้ว่าอยากเอาชนะ แต่มันต้องแยกแยะกันด้วยเนอะ5 ขวบ 2 ขวบต้องเน้นการเรียนพักค่ะ เด็กป.1 อ่ะเขายังไม่ทำอะไรเลย เขาวิจัยมาแล้วว่าป.2 ขึ้นไปเริ่มที่จะแบบว่าใส่วิชาการให้เขาป.1 อ่ะครูยังให้เล่นดินน้ำมันให้เล่นอยู่เลย ฉันน่ะย้ายโรงเรียนภูผาเพราะอย่างนี้แหละ กินแมงมัน เด็กป.1 อ่ะเขายังไม่คือวัยเล่นเขาต้องให้เด็กเล่นเต็มที่ เพราะอะไรรู้ไหมพอสมองมันจะรังสารมาพัฒนาโน่นนี่นั่น1 2 3 4ป.1 ยังเล่นอยู่เลย เนี่ยภูผาย้ายโรงเรียนใหม่อ่ะ คุณครูดูแล้วว่าพัฒนาการภูผาเนี่ย ยังไม่สามารถจะขึ้นป.2 ได้เพราะภูผาขึ้นป.2 ไปปุ๊บ เพราะภูผาอายุเท่าไหร่ภูผาอายุ6 ขวบกว่าจะขึ้นป.2 ไม่ได้1ด้วยอายุ2ด้วยความสามารถของเขา แกยังเขียนกอถึงฮอนกฮูกอ่ะยังไม่คล่องเลยถ้าขึ้นป.2 ไปปุ๊บรู้ไหมภูผาจะเจอปัญหาอะไร จะอ่อนที่สุดในกลุ่มเพื่อน แล้วจะไม่มีความมั่นใจเด็กในวัยเนี้ย ยังไม่ขึ้นป.2 อ่ะเขาให้เล่นอย่างเดียวให้เล่นไปเลยอยากหยุดไปงั้นก็ ครอบครัวทำกิจกรรมไป 5 ขวบ 2 ขวบเน้นการเรียนค่ะโอ้ย ผักเด้อผักเด้อ แมงมัน เล่นอย่างเดียว จนถึงป.1 ป.2 ก็เริ่ม วิชาการเข้าไปป.1 ที่โรงเรียนใหม่บุพาเนี่ยเขายัง ไม่ซีเรียสเรื่องวิชาการนะ ยังให้เด็ก <coughs> เล่นออกไอเดียนู่นนี่นั่นนะ เขาเรียกปูพื้นฐาน พ่อฉันเป็นผอ.แล้วว่าขานมือเดียวมันบ่พ่อสิพาสอบในอำเภอดอกอีหลี อุ้ย งึดงึด งึดงึด โอ้ไม่ว่าเรื่องผู้อื่นมา คำว่าแล้วมันจะขึ้น calm down calm down โน้ตใจเย็นๆ เฮ้ย พลังบวกเชิงลบเหรอ ไม่อยากเว้าวะ แม่นิกกี้เล่าหมดแล้วไม่อยากพูดหรอก แม่นิกกี้ขยี้ข่าวพูดไปหมดแล้วพูดแทนใจฉันหมดแล้ว ฉันไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้นแหละ <coughs> ฉันพูดไม่ได้ เพราะฉันไออยู่ ใช่ ถามว่าสร้างบอสร้างถามว่าเครียดบอเครียด แต่ฉันจะบอกความรู้สึกลูกอะ มาเป็นเครื่องมือ ถ้าเป็นฉันนะเนี่ย ถ้าเป็นข่อยเด้อเนี่ย ข่อยสิบอกความรู้สึกลูกข่อยมาเป็นเครื่องมือ ทุกอย่างเลย
ก่อนน้องหมอลำเปิด
ฉันจะแบบถ้าฉันรักลูกจริงๆน่ะ ฉันจะต้องเรียนรู้ว่าลูกฉันมีความสุขตรงไหนลูกฉันมีความสุขและฉันควรให้ลูกฉันได้รับความสุขหรือความรู้สึกแบบนั้นบ้างอาจจะไม่ได้บ่อย แต่มันก็เป็นผลดีกับลูกเรา ถ้าเป็นข่อยได้นี่ สร้างกันกระทำ เกลียดใครก็ช่างลูกฉันต้องแบบ อย่ามาไม่เอามาปนอ่ะ เอาที่หันอื่นเหรอเด้ มาเด้อฟังล่ำพนะ เคยถามลูกไหมว่า อีดีแหละพี่เอ้ย ไม่อยากเบาดอก เมาแมงมันมา
พี่เขาถามอยู่ว่ากินแล้วมันจะเมาไหม
กินหลายกับเมาแมงมันไม่ออกเอ้ย
เมา
มันเมาไม่เมา
มันเมาไหม
แล้วก็มันไงพี่แมว เดี๋ยวเราค่อยกินเหล้าไม่เยอะ
เราต้องกินเหล้าก่อนนะ
พี่น้อง ข่อยเมาแมงมันในปาก เฮ้ย โอเคพี่น้อง สิได้ไปงานบวชเจียมยอดไพ่เราก็โทษกันแล้วฝากคลินิกสาขามุกดาหารด้วยนะครับต่อไปบอลนวดจะมาบ่อยๆนะส่วนเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะทุกคนนะเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจสนับสนุน support กันนะทุกคนนะจับมือกันให้แน่นๆเอี้ยงจะเกิดขึ้นให้มันเกิด เราเป็นชาวพุทธนับถือพุทธอาจจะว่าพุทธกระทำทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ศีลธรรมจรรยามันต้องมี แต่ฉันเชื่ออย่างเดียวนะบาปกรรมมีจริงแค่นี้แหละ